อย่าลืมขอบคุณกันด้วยล่ะ It's showtime
오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일.
โอ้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 
ตัวอ้น
กูแหลกมากเลยเนี่ยกูถ่ายคลิปไปด้วยเนี่ย โอ้
เหี้ย
กูเห็นมึงเดินแบบเดินแบบไม่ไม่ใช่เดินแบบปกติอ่ะ มันวิ่งได้ไหม
อืมไปกดชิปวิ่ง
เฮ้ยกูเห็นแผ่นเค้กแล้ว
ไหนไหน
เฮ้ยอย่าเพิ่งเก็บ
เดี๋ยวเพิ่งเก็บเลยไม่งั้นจะเจออะไรที่มันหลอน
เก็บไปแล้ว
เหี้ย
เฮ้ยกูเจอมัน
กูเก็บไปแล้ว
เอออ๋อโอเคไป
บัก
แล้วมึงหายไปไหนแล้วเนี่ย
เฮ้ยโอ๊ตผี
เฮ้ย
ไหน
ล้อเล่น
ไอ้สัส
เหี้ย
อาร์ตยังเห็นกูอยู่ปะเนี่ย
อยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
เอ็ดยู เอ้ยกดตัวอะไรวิ่ง
โอ้ย
กดตัวชี้เปล่าไม่รู้เหมือนกัน
เออนี่ไงกดชิปวิ่ง
อย่าเพิ่งวิ่งตอนนี้ไว้เก็บไว้
โอ้ย
แม่ง
เมื่อกี้กูจับหูฟังแล้วนะเว้ย
เหี้ย
กูเห็นแค่หน้ากูยังหลอนเลย
โอเคกูจำหูฟังไว้ตลอดเวลาแล้ว กูพร้อมจะถอดได้ทุกยี่สิบสี่ชั่วโมง
เมื่อกี้ เมื่อกี้แม่งโผล่ขึ้นมาตรงหน้าจอกู
กูวิ่ง
มึงพูด
เฮ้ย
มึงพูดเสียงกระดัง
เฮ้ย ไปพูดอะไรก็ได้ให้มันมากที่สุดเว้ยจะได้โกะความกลัว
ไม่รู้เลย
เฮ้ย ไม่มีอะไร
อะไร
เว้ย
มึงพูดเสียงกันเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะไม่ตกใจแล้วเว้ย
ไอ้เหี้ยตกใจหน้าเหี้ยแล้วที่มา
หาหาแพนเค้กกันเตอะ
อยู่ไหนวะโอ้ยกูร้อน
หาแพนเค้กกันเตอะ
เฮ้ยมันยังไม่มา
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยยัง
อะไร
อย่างไง
อ๋อ
กูกลัวว่ะ
แหละ
โอ้เฮียอะไรบวกเลย
เฮ้ยโอ๊ย
ดูตามมาเลย
มึงเดินไปก่อนเลย เชิญเลยเชิญเลย
บวก เฮียบวกไม่ไม่ไม่มีหรอก
เฮ้ยอย่าเข้าภูเขานะเว้ยภูเขาแม่งทางตาย
อาเฮียอะไรกากาก
โชว์เลย
โอ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ
อะไรอะไรอะไร อะไร
นะ
อะไร
อะไรไม่รู้อ่ะ
มึงเดินเฮ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้กู
เฮ้ย
มึงเดินไปก่อนเลย
เดินตกขึ้นมาเลย
มึงเดินไปก่อนเลย
เฮ้ยรถดอก
โอ้ยกากากไม่มีหรอก
เอา อะไรวะ
เป็นอะไรกันวะ
เมื่อกี้
อะไรวะ
ทำไมมันจบเร็วจังวะ
เมื่อกี้ใครกรีดวะ
มันว้ามาจากไหนวะ
เล่นใหม่เล่นใหม่
มา
ทำไมมันมึง
หลุดไหมเมื่อกี้
เมื่อกี้ทำไมมันไอ้นี่วะเร็วจังวะ
กูโดนจับแดกแล้วไอ้เหี้ย
กูก็โดนแดก ตอนแรกไม่มีหน้าจอกระพริบกระพริบว่า แม่งก็
มันมาตอนไหน
เหี้ยเมื่อกี้ใครกรีดอ่ะนี่แม่กรีดหรือ
โดนแดกเลย
กูยังไม่รู้เรื่องเลยเมื่อกี้มันมาจากไหน
เออใครกรีดกูนึกว่าน้ำแข็ง
ไม่ใช่กูกูเองตกใจไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยทำมึงจะกรีดทำไมเนี่ย
มันมาจากไหนวะเมื่อกี้
เฮ้ยเอาตอนเช้าเจอกู
อ้นเปิดเซิร์ฟอยู่ใช่ไหม
เปิดเปิดเปิด
โอนเอาตอนเช้าเอาตอนเช้า
ไม่เอาตอนคืนเนี่ยหนุกดี
โอ้โหตาย
อ้นเปิดเซิร์ฟอยู่ใช่ไหม
ใช่แล้ว
เอ้ยเฮียเข้าผิดเซิร์ฟ เออนั่งนั่งเข้าผิดเซิร์ฟกูไม่ได้เข้า ของไม่หรอ
สวัสดี
กูไม่เอาแล้วนะเว้ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้ใครกี้น่ะ
เมื่อกี้กูกรีด
ไอ้เหี้ยอาร์ตมึงแน่เลยกูว่า
อ้าวกูมาแล้ว
ตาย
เมื่อกี้กูกรีดเองเว้ย
บ้าอ่ะ
โอ้กูกำลังเข้าไปหาไอ้เหี้ยโอ้ยมือสั่นว่ะ
ตัวกูสีอะไรเหรอ
กูเอ้ยเว้ยแต่ว่าแต่มึงแต่กูดูกูยังมือสั่นเล่นเกมอื่นไม่ได้แหละ
อ้นตัวกูสีอะไรเหรอ
ไอ้เหี้ยขาสั่นว่ะแม่งมาหากูเนี่ย
ฮะสีขาว
โอ้
หน้ามึงเนี่ยแหละร้อนเนี่ย
เฮ้ย
เอ้ยตกใจเลย ตลาด ใครกินตุ๊ดเอาอ่ะ
เอ้ยถ้ากดกูกด E แล้วมันจะเริ่มป่ะยกเว้นหัวหน้าห้องเหรอ
อย่าอย่าอย่า
ใครกินตุ๊ดเอาอ่ะ
อ๋อเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งรอก่อนแป๊บนึงไอ้เหี้ยกูกลัว
แม่งขนาดยังไม่เริ่มแม่งโผล่มาแล้วเมื่อกี้
ไอ้สัตว์กูกลัวอย่าเพิ่ง
เอออย่าเล่นดิเพื่อนกลัวแล้วเว้ย
กูอยากให้มันต่อยต้นไม้ได้วะ เฮ้ยหิน
แล้วมึงไอ้กรีด ยอมรับดิ
ยิงอะไรยิงเป็นอะไรอุ้ยตกใจเมื่อกี้ก้มลงไปด้านล่างแล้วเห็นมือตัวเอง
ว่า
มันมันมันมือแขนแขนขาดเลยไม่ตกใจเลย
เฮ้ย
โอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ตัวอะไรเมื่อกี้เห็นตัวสีชมพูปะ
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรม่วงๆเออใช่ตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้
ไม่ตัวสีชมพู
เฮ้ยอันนี้มึงเล่นกันยัง
อย่างอย่างอย่าง
ยังยังไม่เล่น
เมื่อ
แม่ง
เฮ้ย
มัน
มาหลอกอุ้ยศพ
connect at ที่กูว่าฮอตแอดบิติน connect หรือฮอต
connect connect
ปุ๊บแล้วแขกพูดเสียงดังๆหน่อยดิ
มันอาจจะมีพลังงานบางอย่าง
โอ้โหไม่เอาอีกเหรอ
โอ้ยกูตกใจนึกว่าใครมา
เออไม่ดังเลย
เฮียกูยัดเข้าไปในป่าไงฮะ เฮ้ยไม่เอานะเมื่อกี้ให้กี้จ้องรับมาเอาดีๆกูกลัว
เมื่อกี้จบเร็วไปหน่อยได้อันเดียว
เออไม่จบเร็ว
ไอ้ฮาแล้วเมื่อกี้แม่งโผล่
เราต้องระวังหน้าระวังหลังให้ดีเว้ยอย่าอย่าเนี่ย
กูเห็นไอ้น้ำไอ้น้ำไม่บอกว่าเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรวะ
มันถ้าอ้นจะแคสเกมมันเป็นเล่นเกมผีด้วย
เออกูงงอยู่ดีเหี้ยนะบอกว่าเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรกูหันไปโอ้ยเหี้ยชัดเลยตัวสีม่วงอย่างนั้นนะ
กูหนีไม่ทันเลย
กูเห็นตัวสีม่วงกว่ากูเห็นตัวสีม่วงกว่าสิ่งสิบตัวแม่งลอยอยู่บนฟ้าแล้วก็ว้าไปทั่วเลยอ่ะ
ใช่เหรอ
เฮ้ยมันอยู่บนฟ้าเหรอ
เออ
เฮ้ยพอเรากดสตาร์ทเกมลองขึ้นไปบนฟ้าดิ
เสร็จแล้ว
มันขึ้นได้ที่ไหนแล้ว
มองมองมองไอ้ห่า เฮ้ยเข้าไม่ได้ว่ะ
กดรัวๆเลย
อะไร
แม่ไอเสียงเฮี้ยนี่เลยไอสารอาร์ตไอเฮี้ยมึงนี่เอง
เฮ้ยหมาตื่นเลย
มึง
มึงมึงพูดเรื่องอะไรเนี่ย
เฮ้ยอะไรม่วงๆทางนี้หรือเปล่า
เอาสดสีชมพูอีกแล้ว
โอ้โอ้ไม่กลัวไม่กลัว หมาก็ตื่นเลย
แค่เดี๋ยวกูเล่นแล้วร้องไห้เฮีย
กูกรีดเล่นด้วยแกหมาตื่นเลย
กูกดฮอแล้วได้เลยไอ้หำ
อ้าว
เราหันไปด้านหลังทุกคนดูสิ
ไหน
อะไรอ่ะ
แล้วเราก็จะเจอสีขาว
อาจจะมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้
งั้นเริ่มเลย
อีเลย
เอ้ยอย่า
เริ่มเลยนะ
ไปแล้ว
เริ่มเกม
ไอ้เหี้ยแม่งเริ่มแล้ว
ถ่ายซิใครจะจะ
ต้องมีคนระวัง
ว่า
เอ้ย
หลัง
เรื่อยๆ
เอ้ยเอ้ยอย่าพึ่งอันนี้มันตรงภูเขาโอ้ยชิบหายแล้วตรง
ไปเราไปหาแผ่นเค้กมากินกันเถอะ
เริ่มเกม ถ่ายซิใครจะได้เริ่มเล่นก่อน
ใครจะเดินก่อน
คุณได้เริ่มคนแรก
โอ้ โอ้
ว้าว นี่มันต้นไม้นี่
อะไรอะไร
กูเจอต้นไม้
ตัวต้นไม้ทำไม
โอ้โหสุดยอดต้นไม้นี่มันแปลกประหลาด
โอ้ยเหี้ยกูตกใจอย่าเล่นแบบนี้
เนี่ยเอ้ยหนีน้ำแข็งหนีน้ำแข็งโอ้หนีน้ำแข็ง
ปิดไฟด้วยปิดไฟปิดไฟทุกคนปิดไฟ ปิดไฟอย่าเปิด
หนีน้ำแข็งหนีน้ำแข็ง
เอ้ยไม่เอากูไม่เล่นเลยนุ้ย
เฮ้ยอ่ะเกลียดกลัวเดี๋ยวแข็งไม่เอาไม่เอา
เฮ้ย
เกมนี้ก็ยังไม่เล่นอีกสามปีอ่ะ
เฮ้ยโอ้ยน้ำอ้นอยู่หรอ
เหี้ยมัน วิ่งกันไปเลย กูเจอแม่งกูกดออก
โอ้ย
เฮ้ย
เจอสีชมพู
เฮ้ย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 
เจอสีชมพู มึงเป็นอะไร
ไอ้เหี้ยแม่งพาพาไปอีกแล้ว
ไม่ต้องกลัวหรอกไปเลยบวก ดูบวก
นี่มันทางตันหรือเปล่าวะเนี่ย
ไม่ตันต้องเดินข้ามเขาไหม
เอออย่าอย่าเข้าอย่าเข้า พี่เอกเขาบอกว่าอะไรภูเขาคือทางตาย
ไปเลยตายเชี่ยอะไรแม่งกาก
มึงก็ไปคนเดียวดิเย็ดเป็ด
เฮ้ยคำแขนเราไม่ดึงกูเกาแป๊บ
ไอ้ไอ้โอ๊ตตอนนี้แหละเวลาดี
กูเกาเสร็จแล้ว มึงนี่มึงนี่รีบกูจังเลยนะ
กูกลัวเลยเนี่ย
มึงมาเดินอะไรที่เดิมเลยไปไปหาหนทางอื่นๆบ้างเนี่ย ต้นมึงก็เดินช้าเลยบวกเลย
บวกเงี้ยเฮ้ย
เสียบุย
งั้นมึงไปก่อนเลยมึงไปก่อนเลย
เฮ้ย
อ่ะไปก่อนเลยไปก่อนเลย
กูอยู่ไม่ตกแล้วเนี่ย
มามานัดนัดนำเลยนะ
อ้าวดีนำนำดูดูเอ๊ะทำไมทำไมต้องหนีหาเนี่ย
เงินนำดีอ่ะ
จะให้นำใช่ไหมดีโอ้ย
เอ้
เมื่อกี้ตัวอะไรบุก
ย
สีแดงสีแดงสีแดง
ไปเลยโอ๊ตโอ๊ตบวกมันต้องท้าทาย
ไปเลยนะ
มันต้องท้าทาย บวก
เฮียนะท้ายถ่าย
ไปเลย
ไม่เจอหรอกเป็นกายแม่ง
กูเจอมันกูกดออกเลยนะเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเดินช้าจังเลยทำไมต้องปล่อยให้กูเดิน
กูเจอมันคือกูกดออกเลยนะเว้ย
น้ำน้ำแผ่นเค้ก
ใช่
ไอ้เหี้ย
อย่าเก็บนะเว้ยไม่งั้นมันวาร์ปได้นะเว้ย
กูกดออก
น้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็งมันตามมึงมาแล้วน้ำ
ใครโดนกินไปแล้วมั่ง
แล้วแข็งไหวว่า
แข็งมันกินมึงแล้ว
ใครโดนแดกแล้วมั่ง
มึงมึงตายยัง
กูยังโดนไล่อยู่
มึงตายยัง ไอ้มั่ม
กูกดออกจากเกมอ่ะ
ไอ้นัทโดนโดนแดกยัง
เฮ้ยโอนกูเห็นมึงแล้วโอน
มันอยู่ไหน
โอนกูเดินมาหามึงเร็ว
มันอยู่ด้านหลังมึง
เฮ้ยมัน
โอ้โห ไอ้เมื่อกี้ใครกินวะ
ไอ้เหี้ยเรากู
กูไม่รู้ว่าอยู่ดีเสียงเหี้ยอะไรแม่งมาอ้าอ้ากูหันไปโอ้
โอ๊ตเค้กโอ๊ตเค้กโอ๊ต
ใจเลยออก
ไหนแพนเค้ก
ออกเลย
เร็วรีบเก็บ
โอ๊ต
เร็ววิ่ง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  มันมาแล้ววิ่ง
มันอยู่ข้างหลังมึงโอ้ โอ้
ด้านนี้นะ
โอ้อยู่เลยโอ้กูโดนมันลอยเยอะ
มันติด อาร์ตเห็นไหม
โอ๊ย
โอ๊ยไปไป
โอ๊ยกูเห็นมึงแล้ว
ระวังมันอยู่นี่ มึงเห็นมันไหมด้านหลัง
โอน
โอ้มันน่าอาเบะจังวะ
ไม่
เอานัดมึงหายไป
ไอ้เหี้ยกูออก
อ้น
ไหน
จากเกมแล้วไม่ไหว
อ้นอ้นดูดิอ้นมันต้องบวกไว้อ้นอ้นดูดิ
ไหนไหน
บวก
เอา กูไปละ
ไอ้เหี้ยอ้นโดนแดก
กูยังอยู่
อืม
ไอ้อ้นโดนแดก
กู
อืม
อะไรกูยังอยู่
อ้าวอ้นไม่อยู่แล้วยังนอนอยู่นะ
มากูพร้อมแล้วมาไปจันหน้าหายไปไหนแล้ว
เลยมึงเปิดไฟโชว์ไปดิ
มัน
อ้าวมันปิดไฟฉายอยู่แล้วเนี่ย
เฮ้ย มึงเห็นมึง stream อยู่ไหม
เห็นอยู่เขาดูใน stream
เฮียกูขาสั่นว่ะไม่กล้าเล่นต่ออ่ะเฮีย
มากูจะบวก
อยากเล่นเกมผีอะหาเกมผี multiplayer มาเล่นเถอะ
นี่
อยาก
นี่ไง
ไงที่
เล่นเยียไหมเนี่ยลาสเยียลาสเยีย
ฮะ
เฮ้ยเกมนี้มันจะกากเลยอะ
โอ้โห ช่างกล้า
เก่งจริงเข้าบวกกับมันดิ
มึงไปพิมพ์ใน Google เลยเกม last
เมื่อกี้กูบวก มันแล้วกูตายแล้วเนี่ย
last year เอ้าเฮ้ยโอ้โห กูนี่หนีเลย กูนี่ใจ
ไอ้เหี้ยเสียงแม่ง
อ้นมาแล้ว
สั่น
มาอีกอะเสียงแม่งเริ่มมาอีกอะน้ำมึงตายหายยังเนี่ย
เขาบอกอ้อนอ้อนเขาบอกว่าเป้าหมายเรือพุ่งชนแล้วเว้ยอ้น
ตายแล้วกูบวกมันแล้วบวกมันต่อหน้าอ้นเลย
กูนี่ใจ
เออเขาบอกเป้าหมายเรือพุ่งชน
กูนี่ใจสั่นเลย
ความหมายพี่ไว้มึงชนไว้อ้นเชื่อกูมึงเปิดไฟดิเหี้ยมึงจะปิดไฟทำที่อะไร
เอาก็มันจะได้มองไม่เห็นกูไง
เนี่ย
แม่เขา
มึงก็มองไม่เห็นมัน
การดักมันต้องมีแบบมารยาท
โอ้ยเหี้ยมันมามึงค่อยปิดไฟดิควาย
เอามันไม่ได้โง่ขนาดนั้น
มันมาก็ไม่ทันแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่ใครแม่งพาเรามาป่า
เฮ้ยมึงเคยเห็นเกมผีบนเว็บมา
อืมเคยเคย
ไม่เคย
ไม่มาหรอกไม่มาหรอก
เจอแล้วเจอแล้ว
ไอ้เหี้ยเจออีกแล้วเหรอ
อุ้ย เฮ้ยได้ยินเสียงดนตรีน่าสะพรึงกลัวหนี
ตายมึงตายเหี้ยตาย
คัพเค้กอยู่ไหน
เหี้ยน้ำลายไหล
โอ้ยมีอะไรกระพริบอีกแล้ว
ตายห่ามึงไงเหี้ยตายตายมึงอะตาย
เฮ้ยมันหายไปแล้วเว้ย
มึงอะตายอ้นเชื่อกู
มันหายไปแล้ว เออสบายนะ
มึงเก็บไม่ถึงสิบหรอกอ้น มึงแค่สามมันก็ตายห่าละ
เอ้าเจออีกแล้ว
นี่
นี่มันอะไรวะเนี่ยนี่มันส่งมือมาในแข็งเอ้ยอะไรวะ
เมื่อกี้เมื่อกี้เสียงอะไร
เฮ้ย เอ้า มันลุกขึ้นมา
ได้ไงไอ้เหี้ยตัวสีเหลือง
เมื่อกี้มันลุกขึ้นมา กูวิ่ง
มันมาหลอกก่อนมึงเปล่า
ตายอ้าวตาย
กลัวเลย
อะไรวะเอ้ย
เล่น